เออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา
ตบแล้วค่อยสวัสดีครับเออ
เอามาเลย
เออ
speed สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับ
รอเสียงตบมือก่อน
กูก็รอ
พูดเลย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 
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราอีกครั้งนะครับเฮ้อวันนี้เราจะมาทดลองเป็นคนเมาแล้วเตะฟุตบอลกันนะครับ
ทำไงให้เป็นคนเมา
เราจะปั่นจิ้งหรีดสิบครั้ง
อ่าแล้วเหมือนจะเหมือนเมาไหม
โหเหมือนแน่นอน
ทดลองมายังได้ทดลองมายัง
ตอนกลางคืนเมื่อวานทดลองมาแล้ว
เป็นไง
เป็นไง
โอ้โหเดินไม่ได้เลย
นี่ก็คือจะทดลองเป็นคนเมา
ใช่
แล้วก็
เตะบอลอัดเพื่อน
ว่าจะเตะโดนไหมเหรอ
ใช่พร้อมแล้วไปกันเลย ผมคือผู้ทดลองคนแรกคือผู้ทดลองคือผู้ทดลองคนแรก ผมคือผู้ทดลองคนแรกมาดูกันเลย หนึ่ง
เร็วๆสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มา
ยิงยิงยิง
เฮ้ยไม่เตะโดนเออมันเตะโดน
ยอด
ไป
อุ้ยเหี้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยที่โลกมันโคตรหมุนอ่ะ
หมุนหมุน
โดนอีกเหรอ
มึงเตะโดนได้ไงวะ
ระยะมันไกลเว้ยมันเลยโดน
โดนโดนโดน
ใช่ระยะมันใกล้
คือหลังจากเตะแล้วอ่ะเป็นอย่างนี้เลย
มึงแข็งปะเนี่ย
อะ
แข็งเหรอ
อาการเดียวกันเลยอาการเดียวกันเลยเหี้ยเออแต่มันใกล้มันเลยโดน
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยนะอันนี้ฮะ
เมื่อคืนโดนอะไรไปอะลูกลูกเมื่อคืนโดนอะไรไป
เราขาวเราขาวเราขาว
โอ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้โห
แอวลันปัดลันปัด
เฮีย
ท่าเดียวเลย
โอ้โห
ถามเลย
เมื่อคืนโดนอะไรมา
เมื่อคืน
เมื่อคืนโดนอะไร
วงเดียวกู
เมื่อคืนโดนตัวไหนครับเนี่ย
โดนหมดก้าหมดก้าหมดก้า อุ้ยไอ้เหี้ย กูนั่งตรงแล้วกูจะเตะขาขวาแล้วมันไปเตะขาซ้ายได้ไงวะเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
ท่าสวยจัดอะ บอกบอก
เมื่อคืนไปโดนตัวไหนมาครับ
กูว่าที่กูพูดว่าบอลเลยที่เออแต่อะไรรองเท้า
เมื่อกี้สิบทีรู้สึกมันง่ายไป เอากี่ทีแว่นบอกเขาไป ยี่สิบยี่สิบ ผม มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เร็วลุก ลุกมา ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองไม่ไหวแล้วสามสิบสี่สิบห้าไอ้แว่นลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
บอลอยู่ไหนบอลบอลบอล บอลอะไรวะ
นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
มึงตั้งลำขนาดนี้
ไอ้เหี้ย
แม่งล้มตั้งแต่ห้าทีแรกแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยอ้วนหมุนไปไปเบ้า อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนเร็วไปเบ้า อ้วนอ้วนเร็วไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
ยากอันนี้ยากจริง
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงหมุนตั้งแต่แบบเซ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 
บอกให้แฮงในแฮงอ่ะ
แฮงแฮง
อุ้ย ไอ้อ้วน อุ้ย สิบเอง หรือว่าก่อนเร็ว
มึงสิบเอง
ไปวัว โอ้ อันนี้ต้องต่อน้ำใหม่อ่ะ
น้ำใหม่
เอาสิบห้าสิบห้า
เอาสิบห้าพอสิบห้าพอ
เอาเนาะ โอ้ย โอ้
สอง
เหี้ย
สาม ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
ไม่ไหวแล้ว
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่สิบห้าไปพี่วิเตะ
เฮ้ยเฮ้ย หันไปหากล้องเลยหาที่ทางไม่ถูกเลยเหี้ย
หากล้องไม่เจอได้สัส รู้สึกไงบ้างความยากรอบแรกกับรอบนี้
เหี้ยไม่ไหว
ไม่ไหว
เฮ้ยสองเย็ดเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หก เจ็ด
เฮ้ยเฮียแป๊บนึงกูอยาก
แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
อุ้ย
สิบสอง
เฮ้ย
สาม
ล็อกตีน
สิบสี่
เฮ้ย
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
อุ้ย
ไปไป วิ่งวิ่งไปเลย
เฮ้ย เอา
วิ่งไปเตะเอาไว้ใส่น้ำข้อ
อุ้ยเหี้ยมันมันวิ่งไม่ได้เลย ตีนกูเปิดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ไหว เมว เหี้ยหมดตีจะพองเลย ไม่ไหวอ่ะ เหนื่อย มา ไปโอ้ตัวหนักว่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เร็ววิ่งไปเตะกันใจ
ตั้งหลักเหรอ ใจแรงอ่ะ
ยี่รุนแรง ยี่รุนแรงนะ
หมื่นปะ
ไม่เหลือเฮียไม่เหลือเฮียอะ
มีตั้งท่าด้วยเลย
ไอ้เหี้ยท่ากบท่ายิงกบ
โอ้ยไม่เห็น
เหนื่อยชิบหายเลย
ก็ใครที่ไม่เชื่อว่ามันเหมือนคนเมาจริงไหม ไปลองทำดูที่บ้าน สักยี่สิบรอบแบบเร็วๆอ่ะลองทำดู
กูว่าให้กูกินเหล้ามาเตะดีกว่านี้
กินเหล้ายังไม่เมาเท่านี้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยืนไม่อยู่เลยเหี้ย
เหนื่อยมาก
อ่ะปิดคลิป
พี่เก็บแว่นมา
ถ้าชอบคลิปของพวกผม
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ้อด้วยนะครับ
อย่าลืมอะไร
ฮะ
ดิ้ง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 อ่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็แล้วก็
อะไรใต้คลิปอะไรใต้คลิป
แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับพวกเราอ่านเมนต์
เออ
กันทุกคนนะครับ
ไปติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ
ฝากฝากติดตามคลิปพวกผมด้วยนะครับนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
เหี้ยเหลืองโอ้ยเหี้ย